เป็นเบาะใหญ่อยู่แล้ว ห้องโดยสารกว้างอยู่แล้วนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป มีให้เลือกปรับใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Eco Pro หรือว่าโหมดสปอร์ตนะคะ BMW X1 ลูกค้าขายได้เข้ามาตัว M Sport นะคะ ตัว top option คันนี้นะ เครื่อง สองพัน ดีเซล ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ โฉมปี สองพันสิบแปด ราคาสุดพิเศษค่ะลูกค้าค่ะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ออกห้างอยู่ประมาณสองล้านสี่ไอบอกเลยว่าลูกค้าคุ้มค่าสบายกระเป๋าแน่นอน อุปกรณ์ครบกุญแจสำรองครบเลยค่ะ คันนี้ได้เข้ามาสีขาวเดิมๆเลยนะคะ กระจังหน้าสีดำ piano black คาดสีมานะ อันนี้คือเดิมจากศูนย์เลยนะคะ ชุดแต่งของเขามาพร้อมกับตัวครอบโครเมียมนะคะ เซ็นเซอร์แบบรอบคันลูกค้าขาตัวไฟใหม่แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง นี่เลยในส่วนของแม็กชุดแต่ง M Sport คันนี้มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบแปด ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยค่ะลูกค้าขานี่เลยโลโก้อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ และที่สำคัญ keyless เขามีมาให้ซ้ายขวาเลยค่ะลูกค้า ในส่วนของด้านท้ายกันบ้างดีกว่า นี่เลยไฟใสๆดวงเดิมๆจากศูนย์ลูกค้าขามาพร้อมกับโลโก้นะคะ อยู่ครบทุกจุด BMW X1 Sensor นะคะ แบบรอบคันมาพร้อมกับกล้องหลังที่สำคัญคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยค่ะลูกค้า จุของได้เยอะแบบจุใจแน่นอนนะคะ ตัวเบาะสามารถพับลงไปได้ด้วยพรมดักจับฝุ่นมีให้ ด้านข้างไม่มีช้ำไม่มีโทรมลูกค้าค่ะ อุปกรณ์มีมาให้ครบตัวซีลเนี่ยยังอยู่อยู่เลยลูกค้า ไปแกะออกจากลูกค้าได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันค่ะว่าตัวท็อปคันนี้เขาให้อะไรมาบ้างไปชมกันค่ะปะ ว้าว เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าค่ะในส่วนของตัวนี้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว push start นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือเรานะคะ นี่เลยแล้วก็พร้อมกับสล็อตแอร์ สี่จุดสี่ มุมตรงกลางแบบนี้นะคะเขาจะเป็นเหมือนลาย Kevlar นะลูกค้าแต่เป็นสีบรอนซ์เงิน อันนี้คือเดิมๆมาจากศูนย์เลยนะ โหมดแอร์ออโต้นะคะ ได้เข้ามาเป็นเกียร์ออโต้ลูกค้า มีให้เลือกปรับใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Eco Pro หรือว่าโหมดสปอร์ต มีตัวจอยควบคุมสั่งการเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็นี่ที่พักแขน soft touch หนังนุ่มๆ สีน้ำตาลช่องใส่ของนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านหน้าไอ้บ้างดีกว่า พวงมาลัยสามก้านทรงสปอร์ต multifunction ค่ะลูกค้าขาสองฝั่งเลยนะคะ ซ้ายขวาและที่สำคัญ paddle shift ด้านหลังนะคะเร่งแบบเร้าใจขับสนุกแน่นอนสำหรับตัวนี้เลทไมล์ประมาณแสนต้นเท่านั้นค่ะลูกค้า แล้วที่สำคัญชอบมากตัวเบาะเบาะค่อนข้างใหญ่เลยนะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลปรับไฟฟ้าคู่หน้าสองฝั่งพรมดักจับฝุ่นแบบรอบคันลูกค้า และที่สำคัญในห้องโดยสารนะคะ เบาะสีน้ำตาลหลังคาดำสปอร์ตสปอร์ตนะคะ นี่ชุดแต่ง M Sport ด้วยตัวท็อปด้วยลูกค้า ราคาดีสุดๆ ออกห้างสองล้านสี่วันนี้เหลือ เจ็ดแสนต้นเท่านั้นนะคะ เข้าเช็คศูนย์ทุกระยะเลย เดี๋ยวเราลองไปนั่งดู feel ด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะ มาค่ะในส่วนของด้านหลังบ้างดีกว่าลูกค้าค่ะเป็นเบาะใหญ่อยู่แล้ว ห้องโดยสารกว้างอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป พร้อมใช้งานได้เป็นเครื่องดีเซลด้วยสล็อตแอร์ด้านหลังมีมาให้จุดเสียบ power outlet พร้อมเลยลูกค้าพรมดักจับฝุ่นหน้าหลังมีมาให้ช่องใส่ของมีเรียบร้อยสำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของไฟนะคะ หน้าหลังแยกกันชัดเจนเลยค่ะลูกค้าและที่สำคัญลดระดับผู้บริหารพรีเมียมขนาดนี้ มีที่พักแขนตรงกลางมาให้ช่องใส่แก้วน้ำพร้อมเลยสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยไม่ช้ำไม่โทรมได้เข้ามา เรียกได้ว่าราคาดีพร้อมใช้ครบจบที่คันนี้ภาษีพรบตรวจเช็คให้หมดค่ะลูกค้า ใครที่สนใจไม่ควรพลาดเข้ามาชมรถได้เลยที่ดีมคาร์บายกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางที่เราจะเจอกันไอดีมคาร์หรือไอรถมือสองยังไงไอฝาก BMW X1 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย